สวัสดีครับพบกับผมบ่าวท่งนานะครับ วันนี้ก็จะพามาดูต้นหมากเล็บแมวนะครับ ที่หาดูได้ยากแล้วนะครับอ่าก็จะเห็นมีอยู่ตามโคกนะครับ หลายต้นอยู่นะครับ แต่อันนี้ <laughs> เจอต้นนี้ต้นใหญ่สุดนะครับ ก็มาเบิ่งกันนะครับ หมากเล็บแมวนะครับ กินแล้วแซ่บแต่ว่ามันมีหนามนะครับ นี่ ต้นใหญ่นะครับมาดูกัน ใหญ่มากนะครับ ต้นใหญ่ นี่หาดูได้ยากแล้วนะครับ ต้นหมากเล็บแมวเพราะว่าตามไร่หรือตามที่ต่างๆเนี่ยเขาจะฟันทิ้งเพราะว่ามันมีหนามนะครับ <laughs> ก็เหลือแต่ป่าโคกเป็นป่าที่อนุรักษ์ไว้นะครับ ไว้ให้ชุมชนหากินนะครับ ก็นี่ <laughs> ก็เดี๋ยวพบเจอกับบ่าวท่งนาใหม่นะครับ สวัสดีครับ